สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำ Social Media Post นะคะ ที่ออกแบบครั้งเดียวแต่ว่า Resize ใช้ได้ทุก Platform เลยค่ะจะเป็น
ไม่ว่าจะ
Facebook Line IG หรือแม้กระทั่งเว็บไซต์นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะบีบให้ลูกค้าเนี่ยถ่ายภาพส่งมาให้เรานะคะ และนี่คือภาพที่ได้นะคะ มันก็ยังไม่เป็นที่พอใจ แล้วเราก็ได้ทำการส่งตัวอย่างภาพที่ต้องการให้ลูกค้าอีกนะคะ แต่มันก็ไม่ได้เป็นที่ใจเราต้องการเนาะเราก็เลยวานให้รุ่นน้องไปถ่ายให้นะคะ และนี่ก็คือภาพที่ได้มานะคะ น้องคนนี้ใช้ iPhone 14 Pro Max ถ่ายนะคะ ขอบอกว่างานดีมากๆค่ะ หลังจากที่เราพอใจกับภาพแล้วนะคะ ก็เปิด Canva ขึ้นมาได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกไซส์1ต่อ1นะคะ เป็น Square Size เนาะจากนั้นก็อัปโหลดภาพที่เราถ่ายมามานะคะ
เข้า
แล้วก็ fill ให้เต็มบอร์ดนะคะ จากนั้นใส่โลโก้ค่ะ โดยเราเนี่ยจะทำ alignment ที่อยู่ center นะคะ โลโก้อยู่ข้างบนแล้วก็อักษรอยู่ข้างล่างนะคะ
ตัว
แล้วเราก็จะใส่ element ให้มันดูมีอะไรมากขึ้นเนาะซึ่ง
ทำ
element นี้นะคะ สามารถ search ได้ตามชื่อที่เราขึ้นเลยนะคะ ทุกคนจะเห็นนะคะตัวหนังสือเราดูจมอยู่เนาะเราก็ไปที่ element แล้วก็เลือก gradient นะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะใส่ shadow ข้างล่างตัวหนังสือให้เด่นชัดขึ้นนะคะ และเราก็จะได้ artwork สวยๆ แบบนี้ไปโพสต์ใน Instagram หรือว่า Facebook ได้เลยนะคะ และเราจะมาทำการ Resize กันนะคะ ไปที่ไอคอนของ Resize นะคะ จากนั้นก็ select your story นะคะ หรือว่าจะเป็น mobile post ก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะมาปรับแต่งอีกหน่อยนะคะ ให้มันเข้าที่เนาะแค่นี้เราก็จะได้อีกไซส์หนึ่งมาแล้วนะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ